โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร 4 กันยายน 2564 ธุรกิจ Me-Too การทำอะไรที่เลียนแบบกันในทางธุรกิจหรือแม้แต่เรื่องอื่นๆ ในประเทศไทยนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติ อะไรก็ตามที่มีบางคนทำแล้วเกิดความรุ่งเรืองเฟื่องฟู ยอดขายโตเร็วกำไรดี และการผลิตขึ้นมาขายก็ทำได้ไม่ยาก ก็จะมีคนแห่กันมาทำ บ่อยครั้งทำกันจนล้นเกินและในที่สุดก็จะเจ๊งและต้องออกจากธุรกิจไป ตัวอย่างธุรกิจขนาดเล็กที่เห็นกันทั่วเมืองก็เช่น การขายชาไข่มุก หรือการเปิดร้านขายกาแฟเป็นต้น ส่วนตัวอย่างธุรกิจขนาดใหญ่และเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เองก็มีไม่น้อย และก็มีตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนธุรกิจอะไรกำลังมาแรง กล่าวคือ มีบางบริษัทที่ทำธุรกิจบางอย่างแล้วยอดขายโตขึ้นเร็ว และกำไรเติบโตดี ที่สำคัญราคาหุ้นวิ่งขึ้นต่อเนื่อง บางราย Market Cap เพิ่มขึ้นหลายเท่า บริษัทขนาดเล็กกลายเป็นบริษัทหมื่นล้านบาท บริษัทขนาดกลางกลายเป็นบริษัทแสนล้านบาท ซึ่งก็ทำให้บริษัทอื่นอยากจะทำเลียนแบบ โดยหวังว่านักลงทุนจะหันมาสนใจหุ้นของตนเอง ซึ่งจะทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปสูงแบบเดียวกับหุ้นเหล่านั้น เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ พวกเขาเห็นว่าการผลิตหรือการให้บริการหรือทำธุรกิจแบบเดียวกันนั้นทำได้ไม่ยาก ในทางวิชาการหรือทางธุรกิจนั้น เราเรียกว่าเป็นธุรกิจ Me-Too คือขอเล่นด้วยคน ธุรกิจแรกที่มีบริษัทจดทะเบียนรายใหม่เข้ามาทำหรือมาให้บริการค่อนข้างมากในช่วงเร็วๆนี้ ผมยกให้เป็นธุรกิจปล่อยกู้ให้กับผู้บริโภค หรือเงินกู้ส่วนบุคคล ซึ่งเป็นธุรกิจที่ร้อนแรงมาน่าจะหลายปีแล้ว บริษัทที่ให้บริการหลายบริษัทมีรายได้และกำไรเติบโตเร็ว และราคาหุ้นวิ่งขึ้นเป็นจรวด หลายบริษัทมี Market Cap เป็นแสนล้านบาท ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นบริษัทขนาดใหญ่ แต่มูลค่าหุ้นสูงยิ่งกว่าธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ของประเทศบางแห่ง หุ้น Consumer Finance ขนาดเล็กหลายแห่งก็กลายเป็นบริษัทหมื่นล้านบาทได้ง่ายๆ เพราะการเติบโตของธุรกิจจะยิ่งเร็วกว่ากิจการขนาดกลางดังกล่าว ดังนั้น บริษัทจดทะเบียนอีกหลายๆแห่งจึงขอเข้ามาเล่นบ้าง บางแห่งก็อาจจะร่วมกับผู้เล่นรายเดิมที่อาจจะมีกำลังเงินไม่พอ พวกเขาคิดว่าจะต้องเข้าเล่นอย่างรวดเร็วและรุนแรง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผู้บริโภคกำลังต้องการเงินกู้มาก ในยามที่เศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ และประชาชนกำลังต้องการเงินอย่างเร่งด่วนในช่วงโควิด-19 ระบาดรุนแรง ผลก็คือหุ้นก็มักจะวิ่งขึ้นไปตามคาด ทั้งๆที่ยังแทบจะไม่ได้เปิดบริการจริงๆเลย ธุรกิจกลุ่มที่2ที่น่าจะกำลังมาและบางส่วนก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเงินเพื่อบริโภคส่วนบุคคลข้างต้น นี่คือเรื่องของธุรกิจดิจิทัล เช่น พวกที่ให้บริการซื้อขายและหรือลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือเงินคริปโตที่กำลังปรับตัวขึ้นร้อนแรงทั่วโลก และการให้บริการกู้เงินและปล่อยกู้แบบไม่ผ่านตัวกลางที่เรียกว่า Decentralized Finance หรือ DeFi และการทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องหรือใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ในกรณีของธุรกิจดิจิทัลเหล่านี้ เราก็ยังไม่เห็นบริษัทจดทะเบียนที่สามารถให้บริการได้เป็นเรื่องเป็นราว ทุกบริษัทที่เข้ามาหรือกำลังจะเข้ามา ดูเหมือนว่ากำลังทำแต่ราคาหุ้นก็เริ่มสะท้อนถึงอนาคตที่จะเติบโตระเบิดบ้างแล้ว ธุรกิจ Me-Too ที่ทำกันมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังทำกันต่อมาจนถึงวันนี้ก็คือการทำธุรกิจผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน และพลังงานสะอาดทั้งหลาย ตั้งแต่แสงแดด ลม พลังงานน้ำ และชีวมวล เป็นต้น เหตุผลที่ทำกันมากนั้นที่สำคัญก็คือมันมีขนาดของอุตสาหกรรมที่ใหญ่มาก และบริษัทสามารถที่จะซื้อโครงการได้ทันที ซึ่งจะก่อให้เกิดรายได้และกำไรทันที และด้วยต้นทุนเงินคือดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำของประเทศไทย ทำให้นี่เป็นธุรกิจ Me-Too ที่มีคนทำมากที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ นี่คือธุรกิจที่ไม่ต้องทำการตลาด และมีผู้รับซื้อไฟฟ้าที่แน่นอนมั่นคงในระยะยาว จริงอยู่ อัตราทำกำไรอาจจะไม่ได้สูงนัก แต่การลงทุนด้วยเม็ดเงินจำนวนมากได้ ก็ทำให้หุ้นของบริษัทอาจจะได้รับการปรับให้มีมูลค่าสูงขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวได้ โดยเฉพาะในช่วงที่ธุรกิจเดิมของบริษัทเริ่มอิ่มตัวแล้ว การทำโลจิสติกส์หรือธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าถึงผู้บริโภค การส่งสินค้าระหว่างธุรกิจ และการขนส่งโดยทั่วไปแบบครบวงจร ก็น่าจะกำลังเป็นกระแสใหม่ที่จะมีคนพยายามเข้ามาเล่นด้วยคน แม้ว่าธุรกิจนี้จะทำยากพอสมควร เพราะต้องทำเองทุกอย่าง และที่สำคัญต้องหาลูกค้า นอกจากนั้น คนที่ทำอยู่เองนั้นถึงแม้รายได้จะโตเร็วมาก แต่กำไรก็ยังไม่มี หรือไม่ได้กำไรมากมายอะไรนัก ทุกรายต่างก็หวังว่ามูลค่าของกิจการที่จะได้จากนักลงทุน เมื่อบริษัทเข้าสู่ตลาดทุน จะมากเหมือนอย่างในต่างประเทศที่ก้าวหน้ากว่า ดังนั้นการเข้ามาเล่นในธุรกิจนี้จึงยังค่อนข้างจำกัดอยู่ในกลุ่มบริษัทที่ใหญ่พอสมควร และในบางกรณีก็จะเป็นการเข้าไปถือหุ้นบางส่วนในบริษัทที่ประสบความสำเร็จแล้ว หรือไม่ก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว เรื่องของสมุนไพรที่มีฤทธิ์เสพติดอ่อนๆ เช่น กัญชง กัญชา และกระท่อมเองนั้น หลังจากที่ทางการอนุญาตให้ทำธุรกิจได้ และก็มีหลายบริษัทเริ่มออกผลิตภัณฑ์มาขาย โดยเฉพาะที่เป็นเครื่องดื่ม หรืออาหารผสมกัญชา แต่ก็ดูเหมือนว่ากระแสตอบรับในเรื่องของรายได้และกำไรอันเนื่องมาจากผลิตภัณฑ์ก็ยังไม่ปรากฏ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเพิ่งจะเริ่ม ธุรกิจที่ใหญ่มากขึ้น เช่นการปลูกหรือสกัดกัญชาเองนั้น ก็ต้องใช้เวลาและน่าจะยังไม่เห็นผลในช่วงนี้ แต่ที่เป็นสาเหตุจริงๆที่ทำให้กระแสแผ่วลงไปน่าจะอยู่ที่ว่า นี่อาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่ใหญ่พอที่จะขับเคลื่อนรายได้ หรือกำไรของบริษัทเมื่อเทียบกับธุรกิจหลักเดิมของบริษัท ดังนั้นนี่ก็น่าจะเป็นธุรกิจ Me-Too ของบริษัทขนาดเล็กมากกว่า ธุรกิจติดตามหนี้ดูเหมือนว่าจะกำลังเติบโตเร็วโดยเฉพาะในด้านของกำไร ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากระบบบัญชีในการคิดต้นทุนของหนี้เสียที่ซื้อมาด้วย นี่ประกอบกับการที่เศรษฐกิจเลวร้ายลง และคนคาดว่าสถาบันการเงินจะมีหนี้เสียเพิ่มมากให้ตามเก็บ ผลก็คือนักลงทุนต่างก็ดูว่านี่เป็นธุรกิจที่ดีมาก และทำกำไรได้งดงาม และเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ราคาหุ้นจึงวิ่งขึ้นไปสูงมากจนแทบไม่น่าเชื่อ กิจกรรมทวงหนี้ลูกค้าของสถาบันการเงิน ซึ่งเดิมเป็นกิจกรรมย่อยๆในระบบการปล่อยสินเชื่อนั้น กลายเป็นกิจกรรมที่มีมูลค่ามากที่สุด ค่า PE ของบริษัทสูงถึง 40-50 เท่า ในขณะที่สถาบันเจ้าของหนี้เสียเดิมมีค่า PE ไม่ถึง 10 เท่า บริษัทติดตามหนี้ที่เคยไปรับงานเก็บหนี้ให้กับสถาบันการเงินขนาดใหญ่นั้น กลายเป็นกิจการที่มีมูลค่ามากกว่าตัวสถาบันการเงินเอง และถ้าเป็นอย่างนั้น ทำไมสถาบันการเงินไม่ทำงานนี้เอง ดังนั้น บริษัทที่ไม่เคยทำธุรกิจติดตามหนี้ แต่มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน เช่น ปล่อยกู้ให้กับลูกค้าทั้งธุรกิจและบุคคลธรรมดาอื่น ก็เริ่มที่จะเข้ามาทำธุรกิจติดตามหนี้ เหนือสิ่งอื่นใด หลายแห่งก็ต้องตามหนี้ของบริษัทตนเองอยู่แล้ว การทำธุรกิจนี้เป็นเรื่องเป็นราวก็ไม่น่าจะยากอะไร โดยสรุปแล้วธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ที่คนชอบทำเลียนแบบก็คือธุรกิจที่กำลังร้อนแรงในช่วงเวลานั้น ที่จะต้องมีการเติบโตที่รวดเร็ว หรือเป็นกระแสที่จะเติบโตไปในอนาคตตามเมกะเทรนด์ของโลกหรือของไทย เป็นกิจการที่ทำกำไรดี และเมื่อสำเร็จก็จะมีความมั่นคงต่อเนื่อง ไม่ใช่สินค้าโภคภัณฑ์ที่มีราคาขึ้นลงตลอดเวลา ส่วนมากก็จะเป็นสินค้าในเศรษฐกิจใหม่ หรือไม่ถูก disrupt โดยเทคโนโลยีได้ง่าย และที่สำคัญก็คือเป็นธุรกิจที่ทำได้ง่ายในแง่ที่ว่าการผลิตและการให้บริการไม่ซับซ้อน ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสูง การตลาดก็เปิดกว้าง ผู้ขายหรือให้บริการรายใหม่สามารถขายแข่งกับผู้ให้บริการรายเก่าได้เท่าเทียมกัน ทั้งๆที่มาทีหลังหรือมีขนาดเล็กกว่ามาก ไม่มีใครได้เปรียบรายอื่นมากกว่ากันเท่าไรนัก หรือบ่อยครั้งก็ไม่จำเป็นต้องทำการตลาดเลย เพราะมีผู้ซื้อพร้อมอยู่แล้ว ฟังอย่างผิวเผินก็อาจจะรู้สึกว่านั่นคือธุรกิจที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง เพราะทุกอย่างดีและง่ายไปหมด และเมื่อประกาศทำ ราคาหุ้นก็อาจจะวิ่งขึ้นไปมากมาย และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีบริษัทจดทะเบียนจำนวนไม่น้อยที่ทำธุรกิจ Me-Too และเจ้าของก็รวยไปเลย แต่นั่นก็อาจจะไม่จริงโดยเฉพาะในระยะยาว
เพราะธุรกิจที่ทำนั้นในไม่ช้าก็อาจจะพบว่าไม่ได้ดีอย่างที่คิด และแม้แต่บริษัทที่เคยเติบโตและทำกำไรได้ดีก็เริ่มแย่หรือตกต่ำลง กำไรที่เคยดีนั้นอาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากระบบการคิดต้นทุนที่ไม่ได้สะท้อนความเสี่ยงเท่าที่ควร หรือคิดต้นทุนที่ผิดพลาด หรือสถานการณ์ทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไป โดยที่ในช่วงต้น คนที่ทำธุรกิจนั้นอาจจะดี แต่เมื่อมีคนเข้ามาทำแข่งมากขึ้นในลักษณะ Me Too การเติบโตและกำไรก็อาจจะหายไป หรือในกรณีที่เป็นสินค้าหรือบริการใหม่ในประเทศไทยที่เลียนแบบต่างประเทศ ก็อาจจะพบว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในธุรกิจในที่สุดก็ล้มเหลวเป็นต้น และเมื่อถึงเวลานั้น หุ้นที่เคยขึ้นไปสูงก็จะตกลงมาอย่างแรง คนที่เข้าไปเล่นหุ้นหรือลงทุนในธุรกิจที่เข้าไปทำธุรกิจ Me Too ก็จะขาดทุนอย่างหนัก ดังนั้นสำหรับผมแล้ว ผมมักจะไม่ชอบ หรือไม่ก็หลีกเลี่ยงหุ้นเหล่านั้น โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร 4 กันยายน 2564